เก่าก็ล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาเถิงประเพณีปีใหม่เมืองเฮาทั้งหนุ่มเฒ่าเฮาล้วนร่ำเริง
นี่แค่บางส่วนเท่านั้นยังสนุกขนาดนี้แล้วจะดีแค่ไหนถ้าได้ไปเที่ยวงานสงกรานต์แบบสนุกปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์
สงกรานต์ปีนี้ สสส.ชวนทุกจังหวัดจัดงานสงกรานต์ NO L สร้างพื้นที่เล่นน้ำปลอดภัย รวมตระกูลถนนข้าวในหลาย ๆ จังหวัดที่ขานรับการจัดงานสงกรานต์สนุกปลอดภัยไร้ความรุนแรง อย่าลืมนะคะ ใครใกล้ถนนตระกูลข้าวที่ไหนอย่าลืมแวะไปเล่นน้ำสงกรานต์กันด้วยนะคะ
จากบทเรียนที่ดำเนินงานมากว่า 15 ปีพิสูจน์ได้ว่าพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์ที่มีความปลอดภัยช่วยเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยว สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.จึงร่วมกับสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าหรือสคร.และมูลนิธิเครือข่ายพลังสังคมสนับสนุนการจัดงานสงกรานต์วิถีไทยสนุกปลอดภัยไร้ความรุนแรง
สสเราร่วมรณรงค์นะครับทำให้งานสงกรานต์เป็นพื้นที่เล่นน้ำที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ไร้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเราทำมาต่อเนื่องกว่า 15 ปีแล้วในหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นถนนตระกูลข้าวหรือพื้นที่เอกชนต่างๆตอนนี้ ได้นำเอามาตรการเหล่านี้เข้าไป ใช้นะครับในสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเป็นการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นตัวดึงดูดนะครับแต่ปัจจุบันนี้ ข้อมูลที่ออกมาไม่ใช่แบบนั้นแล้วเพราะทุกคนเนี่ยพึงพอใจที่จะเข้าไปร่วม สงกรานต์ที่มีความปลอดภัยนะครับ มีกิจกรรมสร้างสรรค์ที่เราทำได้ตอนนี้เป็นหลักร้อยพื้นที่แล้วนะฮะผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ทุกๆการจัดงานหรือการเข้าไปร่วมงานนะเป็นพื้นที่ปลอดภัยสร้างสรรค์นะที่สำคัญคือไร้แอลกอฮอล์ครับ
จากผลสำรวจความคิดเห็นสงกรานต์ปี 2566 ทั้งชาวไทยและต่างชาติใน 18 จังหวัดทั่วประเทศพบว่านักท่องเที่ยวต่างชาติพอใจในการจัดงานสงกรานต์ปลอดเหล้า 88.90% เห็นด้วยกับการจัดงานสงกรานต์แบบปลอดเหล้า 75.83% เห็นด้วยกับการจัดโซนนิ่งเล่นน้ำ 79.23% เห็นด้วยกับมาตรการควบคุมไม่ให้นำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาดื่มในพื้นที่จัดงาน 77.74% ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้มากขึ้น 90.42% สามารถลดอุบัติเหตุ 89.99% ลดการทะเลาะวิวาท 89.67% ลดการลวนลามล่วงละเมิดทางเพศ 85.20% และการจัดงานแบบปลอดเหล้าไม่ทำให้นักท่องเที่ยวลดลง 80.30%
หลายพื้นที่เนี่ยก็พิสูจน์แล้วว่ายิ่งสงกรานต์ปลอดภัยก็จะยิ่งมีนักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับเราอยากให้ตัวอย่างจากถนนพื้นที่เล่นน้ำปลอดเหล้าเนี่ยทำยังไงเราจะลดความสูญเสียแล้วก็อุบัติเหตุโดยที่จัดโดยไม่มีแอลกอฮอล์นะครับซึ่งหลายพื้นที่พิสูจน์แล้วว่ามันปลอดภัยนะครับทั้งถนนข้าวเหนียวที่ขอนแก่นตามไร้ภูเก็ตสงกรานต์ที่ถนนข้าวทิพย์จันทบุรีก็เล่นน้ำกลางคืนนะครับ midnight สงกรานต์ด้วยนะครับก็ปลอดภัยเมื่อไม่มีแอลกอฮอล์นะครับอยากให้เอกชนทั้งหลายเนี่ยทำเรื่องนี้ร่วมกันจะได้เป็นพลังขับเคลื่อนให้สงกรานต์ปีนี้ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขร่วมกันครับตอนนี้นอกจากถนน พื้นที่เล่นน้ำใหญ่ๆแล้วจริงๆมีการลงนามความร่วมมือนะครับระดับพื้นที่นะครับในการขยายพื้นที่ไปยังพื้นที่อำเภอหรือพื้นที่ท้องถิ่นในแต่ละอำเภอก็จะมีจุดเล่นน้ำที่โซนนิ่งพื้นที่นะครับถ้าเราช่วยทำให้มันปลอดภัยได้นะครับอาการขยายแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นได้มากครับ
ของภูเก็ตเองเนี่ยเป็นภาคเอกชนนะครับที่เริ่มต้นจัดงานขึ้นมานะครับ10 กว่าปีที่ผ่านมาเป็นภาคเอกชน เราเองพยายามที่จะลดคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ลดคนที่เมาลงสู่ท้องถนนนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการจัดงานสงกรานต์ NO L ตั้งแต่ปีแรกเลยครับ สถิติที่ผ่านมาของการจัดงานสงกรานต์ NO L ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ อุบัติเหตุและการเสียชีวิตก็ลดลงด้วยนะครับ เราอาจจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการรณรงค์และการทำงานเพื่อที่จะทำให้ลดคนเมาลงสู่ท้องถนนนะครับ รวมถึงจำนวนคนเนี่ยถ้าเกิดว่าดูจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปีแรกเราทำตั้งแต่คน 3,000 กว่าคน จนตอนนี้งานปีล่าสุดปี 2566 นะครับ จะมีคนร่วมงานทั้งหมด 30,000 กว่าคนนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่า ถ้าเกิดเราสามารถที่จะสร้างพื้นที่ปลอดภัย เป็นพื้นที่สำหรับคนเล่นน้ำเล่นในช่วงเวลาที่เราจำกัดแล้วก็กำหนดไว้ มีเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม มีเรื่องของความสนุกสนานแบบที่เขาต้องการกันเล่นน้ำกัน แล้วก็สามารถที่จะกลับบ้านอย่างปลอดภัยได้ด้วยครับ
สงกรานต์ NO L ค่านิยมใหม่ของการจัดงานที่สนุก ปลอดภัย ไร้ความรุนแรง และยังช่วยควบคุมต้นทางของอุบัติเหตุทางถนนจากการดื่มแล้วขับ ลดปัญหาความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ส่งผลดีในด้านความปลอดภัย ซึ่งทุกพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์ปลอดภัยในทุกจังหวัด ถือเป็นนโยบายเร่งด่วนสำคัญของรัฐบาล จนนำมาสู่มาตรการกำชับให้ผู้จัดงานต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลในพื้นที่ แสงสว่างต้องเพียงพอ ควบคุมการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บริเวณโดยรอบพื้นที่จัดงาน มีการสุ่มตรวจ เดินสำรวจ แจ้งเบาะแสการกระทำความผิด เพื่อป้องกันผล ไปสู่การก่อเหตุความรุนแรงและการล่วงละเมิดทางเพศได้